งานเข้าแล้ว เบนซ์ เรซซิ่งเจอมากับตัวเอง ดุกว่าผู้คุมก็แพท ณปภา หลังจากได้รับอิสรภาพแบบสมบูรณ์สำหรับเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีของแพท ณปภา และเป็นคุณพ่อของน้องเรซซิ่ง หลังจากที่เจ้าตัวได้มีอิสรภาพแล้ว ก็อยากที่จะหาเวลาว่างอยู่กับลูกชายให้มากที่สุด ทดแทนเวลาที่เสียไป ล่าสุดหนุ่มเบนซ์ได้โพสต์ภาพผ่านทาง IG ส่วนตัว เผยโมเมนต์น่ารักที่เจ้าตัวกำลังวิดีโอคอลกับน้องเรซซิ่ง โดยมีคุณแม่แพทอยู่ด้วย พร้อมแคปชั่นว่าแม่แพทขึ้นเสียงที หงอทั้งพ่อทั้งลูก ดุยิ่งกว่าผู้คุมก็คุณณปภานี่แหละ ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์แซวเพียบ ยังไม่พอหนุ่มเบนซ์ยังได้คอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวว่า อยู่ข้างในเป็นถึงระดับพ่อบ้าน พอออกมาข้างนอก หงอเหมือนแมว แฟนๆก็แซวไม่หยุดกันเลย